สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวทัศนีแสงอรุณ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลวัดน้ำเชี่ยว โรงเรียนอนุบาลวัดน้ำเชี่ยว จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด คน มีข้าราชการครูและบุคลากรจำนวน สิบ คน โดยโรงเรียนอนุบาลวัดน้ำเชี่ยวได้จัดโครงการส่งเสริม ทักษะอาชีพให้กับนักเรียน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก เพื่อส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยใช้รูปแบบการพัฒนาเลโมเดลเข้ามาจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยบูรณาการการสอนในรูปแบบที่หลากหลาย ตามความเหมาะสมของกลุ่มสาระการเรียนรู้ ผ่านการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ดังรูปแบบการพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยใช้รูปแบบเลโมเดล ผ่านโครงการส่งเสริมทักษะอาชีพ กิจกรรมงอบใบจาก งอบใบจาก เป็นหัตถกรรมพื้นบ้านที่เป็นเอกลักษณ์อันเกิดจากภูมิปัญญาของบรรพบุรุษชาวตราดที่ได้สืบทอดสู่คนรุ่นหลัง เหมาะแก่การสวมใส่เพื่อกันแดดกันฝน มีด้วยกันห้าทรงคือ หนึ่ง ทรงสมเด็จ สอง ทรงยอดแหลมหรือทรงหัวแหลม สาม ทรงกระดองเต่า สี่ ทรงกะโหลก ห้า ทรงกระทะคว่ำ เป็นทรงที่โรงเรียนอนุบาลวัดน้ำเชี่ยวส่งเสริมให้นักเรียนเย็บงอบใบจาก เพราะเป็นทรงที่เย็บงอบง่ายไม่ซับซ้อนเหมือนทรงอื่น สามารถลอยน้ำและใส่หอยปากเป็ดได้ เละ หมายถึงเป็นคำภาษาถิ่นของคนในชุมชนน้ำเชี่ยวที่ใช้เรียกงอบหรือหมวกใบจาก แต่นักท่องเที่ยวมักนิยมเรียกว่างอบน้ำเชี่ยว เละโมเดลเป็นกระบวนการพัฒนารูปแบบการสอนที่ผู้บริหารคณะครูโรงเรียนอนุบาลวัดน้ำเชี่ยวช่วยกันออกแบบเพื่อพัฒนาและยกระดับคุณภาพการเรียนการสอนโดยมีลำดับการพัฒนาที่เกิดจากกระบวนการผลิตงอบใบจากของโรงเรียนอนุบาลวัดน้ำเชี่ยวที่เป็นเอกลักษณ์ของโรงเรียนและชุมชนซึ่งเกิดจากกระบวนการผลิตงอบใบจากห้าขั้น ประกอบด้วย หนึ่ง ขั้นสำรวจปัญหา สอง ขั้นนำพาวางแผน สาม ขั้นโลดแล่นตามบทบาท สี่ ขั้นดีสง่าประเมินผล ห้า ขั้นทุกคนมีผลงาน โดยแต่ละขั้นตอนมีลักษณะยืดหยุ่นสามารถนำมาประยุกต์เป็นกระบวนการเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลต่อการพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนให้เกิดการเรียนรู้และมีทักษะที่จำเป็นในการดำรงชีวิตในสังคมยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ผลจากการใช้นวัตกรรมในการส่งเสริมให้นักเรียนสร้างองค์ความรู้และการพัฒนาทักษะอาชีพพบว่านักเรียนสามารถจัดลำดับความคิดอย่างเป็นขั้นเป็นตอนเป็นระบบมากขึ้นมีการเชื่อมโยงประสบการณ์ที่ได้ทำจริงกับความรู้ที่ได้รับทำให้เกิดเป็นองค์ความรู้ที่ผู้เรียนสร้างขึ้นเองสามารถนำมาใช้ได้เป็นความรู้ที่คงทนยังเป็นการสร้างอาชีพในอนาคตให้กับนักเรียนและรู้จักการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ทำให้นักเรียนมีรายได้ระหว่างเรียน